โอ้ตายผมมาไม่ทันรถแห่ครับผม อีสานพาม่วนมหาสารคามครับ เสียดายเสียดายเด้อาจารย์ มาบ่ทันครับพี่น้องครับผม โอ้ตายเลย ไปแล้วครับผม <laughs> โอ้กราบขออภัยเป็นอย่างสูงครับ สวัสดีแซมไซกุณนะสบายดีพี่น้องทางสปป.ลาวครับผม จำเรียบซูนไม่เอาบองโปนกรุบกรุบเคนียครับผมนะครับสวัสดีพี่น้องที่รับชมผ่านทางช่อง YouTube บอง楂 อินดี้แล้วก็ทางแฟนเพจ Facebook บอง楂 อินดี้ทุกคนทุกท่านครับผม มาบ่ทันรถแห่เด้อพี่น้องครับผม บวชนาคช้างบ้านตระมูงครับผม ตำบลกระโพตากลางอำเภอ ท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ครับ วัดรัตนมงคลครับผมบ้านตระมูงครับ โอ้เสียดาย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  มาบ่ทัน เขาแห่นาคช้างครับ ช้ามากเลยบองดําเนี่ย ตายเลยแบบนี้ ทำมาหากินไม่ทันเขาไม่ทันคนอื่น <laughs> เอาไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยว พาชม บรรยากาศ ในวัดหน่อยแล้วกันครับ มีหนังกลางแปลงด้วยหนึ่งหน่วยครับผม หน่วยนี้น่าจะผูกขาดแถวนี้หมดแล้วแหละ โอ้ เครื่องเสียงใส่เนาะเปิดดังแท้ครับ แสดงว่าเพิ่งแห่เสร็จหมาดๆนะครับแห่เสร็จเมื่อกี้นะครับ โอ้ เครื่องเสียงในงานคือดังดีแท้ ของผู้ใดเนาะครับ ชมบรรยากาศในงานในวัดแล้วกันครับผมนะครับไหนๆก็มาแล้วนะฮะ มาไม่ทันช่วงเขาแห่ก็ไม่เป็นไรครับผมนะครับ พาทุกคนทุกท่านมาชม บรรยากาศในงานนะครับ ในวัด
អាឡូ
ฮะ ไปไสมาไสถึงได้มานี่
ក្បត់សិនចាំយាយ
ฮะ
ក្បត់ ឆាយ
กบัดโอย
ទេនឹងយាយអើយប្រាប់
กบัดนะเอาเมื่อกี้มัวแต่จอดคุยกับแม่ค้า เจ้าประจำครับผม โอ้บรรยากาศในงานนะครับรู้สึกว่าโอเคมากเลยที่นี่นะครับจัดงาน เป็นอีกหนึ่งจอครับกับทีมงานพี่ สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
นี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สุดยอดครับ
โอ้
มานึกว่าจะไม่มา
<laughs> ไม่มีใครบอกผมเลยนี่
เอา
ไม่รู้กับเขาเลยว่าเขามีเหหน้าช้าง
ผมมีกับตะเกแล้ว
ฮะ
ผมมาตะเกแล้วไอ้ผมลงมาเนอะนี่เนอะกับ้
โอ หยับจะนับ
แอนดี้บองดำ ผมชอบเครื่องเสียงแต่ผมมีร็อกแต่ผมชอบ
ชอบแต่ไม่อยากมี
อยากมีครับ
โอ้อย่าไปอยากมีเลยครับ
ของเมียแล้วซื้อเขาแล้ว
อ๋อ
ผมจะเปิดฟรีหมดเลยทุกงาน
เปิดฟรีทุกงาน
ครับ
โอ้คือใจสปอร์ตเท่
เอา เคยอยู่กับหลวงปู่นี่นะหลวงปู่นี่นะ
อ๋อ
มีตู้ดำๆมีตู้เดี๋ยว ส่งไหม ส่งไหม
ส่งแบบไหน
นี่ส่งไหม อยู่กับหลวงปู่นะ
ครับ
หลวงปู่เลี้ยงผมตั้งแต่เด็กแต่น้อย
ครับ
ครับตู้แดงๆนะ
ตู้แดงตู้ยืน
เปิด ตู้ยืน
ครับ
เหมือนกับที่ขายน้ำตาลอะไรสองอย่างอะไร
ครับ แบบนั้นเลย
ครับไปนะเลยเปิดทุกครั้งแต่ผมไม่กินนะ
โอ้
ขออนุญาต จริงๆขอ
สุดยอดเลยสุดยอดสุดยอดครับสุดยอด
ตัวยอดจริงๆ
ในเจ้าของหน่วยไปไหนนี่
นู่น
โอ้เจ้าของหน่วยจะฆ่าตัวตายป่ะ จริงอ่ะ
ไม่รู้ไปดูกัน
โอ้โห
จริงบองดำไม่นี่นะครับผมมาบ้านผมเถอะคนมาบ้านผมจะได้หลายเรื่องนะ
เดี๋ยวผมไปสัมภาษณ์เจ้าของหน่วยก่อน
ก็ นู่นนู่น มันอายุแหละ อ๋อ
โอ้แต่ก็เงือบจอเหรอ โอ้เขาไม่มองเลยครับเนี่ย
วันนี้บัตร
วันโอ้ คอมเต้าเกิดคอมเต้า
ถึงแน่เนาะ
โอ้
สวัสดีพี่รักเฟนจะเอ็มจอ คุณทุย
เจมจะอ้อย
จ่าเฮ้ย จ่าโลจ่าโล จ่าโลเฮ้ย
ล่างล่วงเรื่องแล้วเมื่อไรจะลองเสียงไป
กำลังหาไฟอยู่
ในฐานะแฟนคลับขอโอกาสให้ผมได้ถ่ายรูป
เอาวันนี้
ผู้ใหญ่กี่จ้องเจ้งเฟซพ่อผู้ใหญ่หนู
คู่กับคุณไหม
วันนี้ไม่ได้ใช้เครื่องปั่นบ่
ไม่มีครับวันนี้ หนังคนจนครับ
นางคนจน
ครับ
โอ้นางคนจนก็ใช้ไฟบ้าน
ใช้ไฟบ้าน น้ำมันแพงครับน้ำมันขึ้น2 บาทอีกแล้ว
น้ำมันแพงบ่
น้ำมันแพงน้ำมันแพง
เอา
สู้ราคาไม่ไหว
ผมติดตามอยู่นะ
สู้ราคาไม่ไหว ครับ
ใช้เครื่องไฟฟ้าดีกว่าครับ
เอาวันนี้ใช้ระบบไฟบ้าน
วันนี้มายังไงนี่
ฮะ
มางานอะไร
อ๋อผมก็ไม่มีอะไรทำผมก็วิ่งมาเรื่อยเปื่อยของผมแล้ว
มางานอะไรนี่บักดำ
ไม่รู้นี่เขางานอะไรของเขานี่ยังไม่รู้เลยนี่มาถ่ายเอานี่ยังไม่รู้ว่าเขามีงาน
มาเลยมาถ่ายเลย
งาน
อะไร
นี่เดี๋ยว
บวชครับงานบวชครับ
มาถ่ายเอาอย่างนี้เดี๋ยวผมมีความผิดเด้อนี่
ฟ้องผมไหมคุณจะฟ้องผมไหม
ฮะ
คุณจะฟ้องผมไหม
ฟ้องอยู่นี่
พอเรื่องอะไรครับ
<laughs> เอาถ่ายไม่ได้ขออนุญาต
มาถ่ายผมโดยไม่รู้เด้อนี่
<laughs> กฎหมายใหม่
จริงๆ จากใจนะผมกลับมาพึ่งอย่างนี้แหละ
ไปผมหยอกกันเล่นครับอาจารย์ไม่เป็นไรหรอกครับผม
จริงๆผม ไม่อยากให้ผมบอกไม่ให้ผมบอกนะ
อ๋อ <laughs> หลบไปไหนอาจารย์หลบไปไหน
ก็ สุดยอดครับแต่ผมแฟนคลับจริง
ครับผม
มาเห็นบ่ของพระอาจารย์ก็ นี่บนำนี้ลงไหม
โอ้ เจ๋วเลย
นะครับ
วันนี้บวชกี่รูปกี่นาค
3ครับ
สามนาค
ตอนเช้าตี 5แล้วใส่บาตรแล้วแต่วันนี้แห่
อันนี้คือบวชแล้ว
บวชแล้วยังไม่ได้ไม่บวช
อันนี้แห่ธรรมดาบ่
แห่ธรรมดา
วันนี้แห่ธรรมดาบ่ อ๋อ
นางก็ไม่รู้ว่าใครมาจ้างใครมาจ้างไม่รู้แล้วนู่นถ้าแกอยู่นั่นแหละ
อ๋ออ่ะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยหมดแล้วบ่เหลือแต่ต่อไฟ
ต่อไฟครับแป๊บนึงแป๊บนึง
อ๋อเอา
เดี๋ยวคอยถ่ายหน้างานดูก่อนเดี๋ยวผมลงไป
ทำไป เอา ครับก็ประมาณนี้ครับทีมงานนิวชัยโย
นั่นแหละเอาไปแล้ว
ครับผม โกนโกยนิวชัยโย นะครับ ฉายอยู่ที่บ้านตะมูงวัดรัตนมงคลครับผมคืนนี้
ครับหลวงปู่สุขหลวงปู่สุข
วัดหลวงปู่สุขบ่
หลวงปู่สุข
หลวงปู่สุขครับผม
หลวงปู่โตอายุ 88 ปี
ครับนะ
ทำไมวันนั้นมาไม่บอกว่า
วันไหน
วันที่ผมลงงานนี่แหละงานเทศมาชาตินั่นแหละ
เย้ก็ผม ก็ทีมงานที่นี่แหละทางให้ผมมา
ไม่รู้แล้วแต่ไม่รู้นะมาหาก็ผมก็บอกว่าหามาไหมท่าน ก็ลงเนาะ
อ๋อ
พอนะผมหามาไหมมาแล้วมาแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ
ตอนนั้นมาหา บอกน้ำไม่นี่ ลงเฟซลงให้ผม ไม่รู้นะผมไม่ยอมนะครับเข้ามาแต่ผมต้องต้อนรับ
<laughs> อันนี้เขายังไม่เสร็จบ่เสร็จงานเขาเสร็จพรุ่งนี้
ตรงนี้
ตรงนี้วันนี้คือแห่
บ้านนี้นะถ้าบ้านถ้าพูดชุมชนคนนะ
อ่า ไม่ต้องหันนะ
แต่ว่าชุมชนคนนะ
ประเพณีของบ้านตะมูงเขาทำยังไง
บ้านนี้ลูกกำพร้า
เมื่อกี้ผมถามว่าเขาบวชเนี่ยที่เนี่ยเขาบวชยังไงวันนี้เขาแห่รอบหมู่บ้าน
ให้เรามาบ้าน
แห่มาวัด
ให้มาวัดแห่
แล้วแต่ยัง
ดังกลองยาวตาจาด้วยอะไรตาแต่ก่อนนะ
ไม่บวช
ไม่บวชเขาบวชพรุ่งนี้
บวชพรุ่งนี้
ตอนเช้าตี 5
อ๋อก็คือวันนี้แห่กันก่อนแห่รอบหมู่บ้าน
ให้กันก่อนครับ แต่ทุกปีเขาให้อย่างนี้เขาบวชเลย
อ๋อ
ทุกปีนะ
ทุกปีเขาแห่แล้วเขาบวชเลย
เขาบวชเลยนะครับ
แล้วทำไมวันนี้รอบนี้ทำไมถึงแห่แล้วก็ค่อยบวชพรุ่งนี้
ไม่รู้ตามหลวงปู่ด้วยตามหลวงปู่เลย
อ๋อหลวงปู่
หลวงปู่เป็นคนกำหนดให้
อ๋อหลวงปู่กำหนดให้
ครับ
แบบปีนี้
ปีนี้ต้องอย่างนี้นะ
คือ กำหนดให้แบบนี้
อย่างนี้นะ
แต่ปกติทุกปีที่เคยจัดมา
จัดมา
ก่อนที่มีโควิดก็คือแห่แล้วบวชเลย
ไม่เลย ถ้าอย่างนี้มาถึงทางนี้บวชแล้วนางนันทวัน ส่วนมากมีแต่นันทวันนะ
แล้วทำไม
ไม่เกี่ยวกับนี่จะอยู่
แต่ปีนี้เอานิชโย
ก็ไม่รู้นะผมไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเงินส่วนนั้นนะ ฐานะผมแฟนคลับจริงผมดูแล้วไงผมโอ้
ครับ ครับผม
ชอบเครื่องเสียง
ครับผม
แต่ว่ามีโอกาสจะลงไหม เปิด
แล้วทำไมไม่เห็นลงเครื่องของวัดนะ เครื่อง
วัดเขาไม่ลงแล้ววันนี้เขาไม่ลงนะวัดเขามีของเขาอีกนะฮะ
แล้วแกไม่ได้รับงานข้างนอกบอกเครื่องของวัดที่ผมมาถ่ายตอนนั้นนะ
ไม่รับครับ รับเป็นไงอย่างนี้เลย
อ๋อ
ของมหาท่านเป็น รองเจ้าวาดอยู่วัดจำปา
ครับ
แต่พอผมก็ใช้ประจำเลยถ่ายนะถ่ายไงครับถ้ามาเป็นไงกับคลิปไหนไม่ดีก็
เอาเดี๋ยวให้ ปรมาจารย์เขาต่อไฟก่อนแล้วกันครับผม ลุ้นกันว่าเขาจะโดนไฟช็อตหรือเปล่า
เย้ใจนะ
<laughs>
แต่ผมไม่เพิ่งผมไม่เคยเห็นนะ ผมดูในเฟซในไลน์ผมดูแล้ว
เดี๋ยวค่อยสัมภาษณ์เขาตอนที่เขาลงจาก
โอเคโอเค
ข้างหลังคาก่อนแล้วกันครับผม เอาเขาลงจากเสาไฟแล้วครับ เดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของหน่วยหน่อยแล้วกันครับผม ว่าวันๆเขาไม่ค่อยว่างเป็นเพราะอะไรถึงไม่ค่อยทำตัวให้ว่างครับ
งานเยอะครับ คน
อันนั้นทำอะไรอีกครับมันเป็นอะไรครับ
มันระเบิด ธรรมดาละครับ
เปิดยังไงถึงระเบิด
ระเบิดอยู่งานที่แล้วว่างนี่ โอ้หยับ
อะไรระเบิดฟิวอ่ะ
ระเบิด
โอ
ใส่ต้อ้ง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เรายังไม่ถึงครึ่งเพลงเลยฟิวระเบิดแล้วครับ ได้ครั้งใหญ่
โอ้หยับนั่นปลึงมารวยเกียรติมารวยเป็ด นี่ใช้ไฟฟ้า พ่อไหนเก็บนะพ่อไหน ใช้ไฟฟ้าครับวันนี้
ไฟฟ้าก็เปิดเบาๆอย่าเปิดแรง
เนาะ
รู้ว่าไฟไม่พอเราก็จะไปเปิดแรง
บอกโอ้อาจารย์นี้ดีมากนะ
อ๋อ
อาจารย์บอกแล้วครับว่าอย่าไปเปิดแรง
ก็ ไฟไม่พอเนาะเราจะไปเปิดแรงทำไมเนาะ
เดี๋ยวชิบหายใช่ไหม
เดี๋ยวก็ชิบหายหมดอะนะอยากชิบหายบ่
เออไม่ยากหรอก เร็ว
เอาลองเพลงลองเสียงให้ฟังหน่อย
มันปิ้งมาจรอด
เออ
ฮะ
ฮะ
นึกมันปิ้งจรอนะ เร็วเว้ย
ไฟไม่พอครับไฟไม่พออย่างนี้แหละไฟใช้ไฟบ้านครับผมครับ อีขน power มา2ตัวพอแล้วไฟบ้านอ่ะเอามาอะไรเยอะแยะ
โอ้เจ็บเจ๊กแล้วไง คน power มาเยอะก็ไม่ได้ราคาอีก
<laughs> รับงานเท่าไหร่นี่ชั่วโมงนี้
งาน10,000
10,000
หมื่นเดียว
10,000ครับใช้ไฟฟ้านะครับ
โซโล่
ถ้าใช้เครื่องปั่นล่ะ เครื่องปั่น 14,000 15,000 15,000เครื่องปั่น
ปัน15,000 15,000
15,000นะครับ
ไม่ดัง
หน่วยนี้ก็จะจัดระบบระเบียบ หน้าจอเนี่ยได้สวยงามครับผมนะครับ เป็น อีกหนึ่งหน่วยครับที่จัดระเบียบ ระบบระเบียบ หน้าจอได้สวยมากครับผมนะครับ เดี๋ยว นอกมือนังบาสดับอ่ะ
รับ โซ่
เราโดเลยเรา
ตัวหอยโซ่อย่างรอ
นี่
สุดยอดประเทศไทย
โอ้ยบ้านผมเนี่ยหว่านข้าวไม่ได้เลยน้ำท่วมอยู่นั่นน่ะ
บอก
อิจฉาคนหว่านข้าวได้เด้เนี่ย
สวยงามเลย โซ่ต่อเบียร์สักเบียร์ข้างแล้ว
<laughs> มือยับ
ปัญหาตัวนึง แต่ฟิวตัวระบบไปไหม แสดงว่าเครื่องมันน็อก
เดี๋ยวเราฟังเสียงครับผม ให้เช็คระบบแป๊บหนึ่งก่อน
เดี๋ยวแป๊บนึง
Okay, are you ready? Wanna paper with the sword, come with the sound like that. 1, 2, 3, 4.
สุดยอดเลย
คุณแม่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
น่ารักมากๆเลยนะคะ
เอาสายไปสายไป
ใส่เอวหน่อยใส่เอวหน่อย
ขอเสียงคนโสดหน่อยเร็ว ถ้าไม่โสดขอให้พ่อทำโทษอย่างหนัก
โอ้
ขอบคุณมือคีย์บอร์ดด้วยนะครับผม
เต้าสันเต้าสัน อะไรนะอะไรนะ เต้าสัน โอ้โห ใครๆก็รู้จัก
ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับทีมงานโกนกุยนิวชัยโยภาพยนตร์อำเภอจอมพระครับผมอีกหนึ่งหน่วยครับ อยากได้แบบไหนก็ติดต่อพี่สุธีสติภาชัยโยภาพยนตร์ครับ
โง่ในสายตาเธอก็หูอยู่เด้อว่าเธอนอกใจ หูเบิดว่าเจ้ามีภัย
ของดีอำเภอจอมพระครับคนนี้นะครับ
แกล้งโง่ยื้อใจบ่ให้
อ้าว
เจ้าลา
เมียนไว้เต้
เฮ็ดดีน้ำสุอยางส่วนน้ำสุอยางยังมีน้ำตา อย่าหาทำแบบนี้เด้อล่ะ แพงปานหน่วยตาเจ้ายังนอกใจ มือเจ้าสิไป ก็พอเข้าใจเหตุผลอยู่ล่ะ ได้ข้าวข้าดองกองสูงเสียดฟ้า คนที่น่ารักกลายเป็นโต เฮา เมื่อเจ้าไปดี มันเจ็บสำใดกลั้นใจทนเอา จบแบบเท่ๆยินดีนำเขา หน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้า จากใจ จบแบบเท่ๆอย่างออกรันเวย์ความหักสองเฮา ยินดีน้ำอาย กับเขา เมื่อเจ้าเอาเสาลงหลุม ผูกแขนส่งเธอ ดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้ซุ่ม จบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่น้องสิกลุ่มหัวใจ สำได้ มือเจ้าสิไป ก็พอเข้าใจเหตุผลอยู่ล่ะ ได้ข้าวคาดองกองสูงเสียดฟ้า คนที่น่ารักกลายเป็นโต เฮา เมื่อเจ้าไปดีเป็นเจ็บสำใดกลั้นใจทนเอา จบแบบเท่ๆยินดีนำเขา หน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้า จากใจ จบแบบเท่ๆอย่างออกรันเวย์ความหักสองเฮา ยินดีน้ำอาย กับเขา เมื่อเจ้าเอาเสาลงหลุม ผูกแขนส่งเธอ ดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้ซุ่ม จบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่น้องสิกลุ่มหัวใจ สำได้ ผูกแขนส่งเธอ ดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้ซุ่ม จบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่น้องสิกลุ่มหัวใจ สำได้